กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง โอ้พี่น้องจะลืม ลืมคักๆกันเลยเป็นเดือนสองเดือนหมดเลยลงคลิปพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือสิลืม หมอบ้านนอกหน้าดำๆเลยพี่น้อง ฮ้อนร้ายพี่น้องไอ้มือ ไม่ได้ลงคลิปเป็นสองเดือนนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี อยู่ทางไหนก็จะลืม คันผู้ใดบ่ทันลืมกันก็เข้ามาเบิ่งมาชมกันได้อพี่น้อง มื้อนี้มาพบกันกับหมอบ้านนอกพี่น้อง สิไปตึงแหพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนสิไปหาเล่นน้ำ นะแหกับเกียมพร้อมพี่น้องเอ้ย สิไปลงน้องน้องกับยุโคกยุปลาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย สิไปกันสามสี่คนนี่แหละ มันร้อน หาเล่นน้ำพี่น้อง หน้าเหลือมคักเนาะพี่น้อง ได้หมวกทหารพี่น้องไหม หลักเอาหมวกทหารยืมหมวกทหารมาใส่พี่น้อง ก่อนขับไปเบิ่งไปส้มกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอบ้านนอกเลยพี่น้อง จะพาลืมกันเลยพี่น้องเอ้ย กำลังสิไปพี่น้อง ไปตึงแหพี่น้องแหห่างพี่น้องนี่ น้องกับน้องปลาปล่อยนะพี่น้องแต่มันเป็นน้องใหญ่ มันหรือบ่มันกับติดตามส้มนำกันพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ไปพอกันอยู่ น้องเหมือนตึงแหพี่นะพี่น้อง ระยะทางไปในประมาณ สิบสี่สิบห้ากิโลพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้องเอ้ยไปพอกันอยู่น้องพี่น้อง อ่าพี่น้องฝนสิตกห้ำเลยพี่น้อง
พูดแลนี่ไปเดิน
แหล่ปานอย่างน้ำไหลลงผุมหมดเลยผู้ มาพร้อมพายุพี่น้อง ตึงแหอยู่ป่าพี่ ทีมงานเขาพร้อมหมดเลย พร้อม เว้นสลุมเว้นสลุม <laughs> มาได้เบิ่งสลุม
สาวเห็น
เอ่อ
เออ
อย่างนี้บ่เหยียบน้ำบ่
ไหวสองศพ
น้องแต่ตัวใหญ่ได้นี่พี่น้องเอ้ยแต่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ระดับสามโล
ระดับสามโลเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่า
นะเขาอยู่เขากินคือว่า
อ่าคอยอยู่คอยกินเด้อ ปลาไปเบิ่งน้ำกันสิได้สำได้นี่ สิมานสำได้ละ ขออยู่ขอกินเด้อเจ้าปลาเจ้าเขา เจ้าทินเจ้าพาน จะไปจอบในเหงาใหม่ซะหน่อยพี่น้อย สงสัยแบบปลามอยู่ในเหงาใหม่นี่เจ้านี่ ในพานกับเจาะปั๊มสัมสินยิงนก อุ้ยไปแล้วทำไมถิ่มยังล่ะ เอ้า บ่กลัวขักไปเลยเนาะ
จันบะ
เอาเบิ่งพี่น้อง
หน่วยนวลจันทร์
เห็นพี่น้อง
ว่าอย่าง
มืดฝนพี่น้องจนบ่เห็น โอ้เจ้าของน้องเพิ่น
นี่ให้เถิมหมักงม
ยังบ่มีไฟเห็นยังบ่มีไฟได้ปลาใหญ่ครับพี่น้อง ออกแห่ไปหาประมาณหาโลพุ่นวะ
คอนบ่
มีอาการพี่น้องมีอาการแล้ว
คอนอะไร
แน่
ทำคอน
ถือค้อนบ่แม่นถือปลาพี่น้อง มันไหลทัสลามพี่น้อง ปั๊มแลนออกนอก ไหลสลามก่อน มันเต้นดงออกให้เบิ่ง มืดเลยพี่น้องเอ้ยคนก็มีแต่ผู้ขาวๆ โอ้ฝนมาไหลเลยพี่น้องไอ้ปลาไปที่ไหนพ่อโตครับ ตอนนี้นะสิบสองโมงกลางเว้นนี่พี่น้องไอ้ ทางมืด ผู้มืดฝน พี่น้องตึกแฮอยู่ดีๆกับฝนตกฟ้าห้องพี่น้อง ก็เลยตัดภาพมาเบิ่งฝนพี่น้องบานนี่ มานี่ฝนอยู่ไห้หน้าพี่น้อง ผมแห้ง มานี่ฝนอยู่เทียงหน้าพี่น้องฝนกำลังตกหนักตอนนี้อยู่กลางป่าเลย ป่าก็ห้องแม่เปลือมพี่น้อง ส่วนจุดตึงแหก็ยังตึกอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องแต่ว่า ข้าพเจ้าได้ขึ้นมารีอยู่เทียง เพราะว่าเอาเสื้อผ้ามาไว้เนาะอย่ามันเปียกเนาะพี่น้อง และโทรศัพท์เขาขึ้นมาไว้พี่หลายพี่น้องอย่าพ้นห้ามบ่ได้ถือถุงยางมาใส่ มองแน่พี่น้องอ่ะพู อันนี้อยู่กลางป่ากลางดงจะอยู่เทียงหน้าไฟพี่น้อง ใส่เพิ่มสุด ป่าบรรยากาศฝนตกแห้งพี่น้อง เสียง เสียงฝนพี่น้อง สายฝนโปรยลงมาโปรยลงมาพี่น้อง ตาพ้นเศร้าจังสิกลับไปเบิ่งพวกตึงแฮอีกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มาเบิ่งฝนซะก่อน ตกแห้งตอนนี้อยู่กลางดงพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องพักผ่อนสักก่อนเดี๋ยวจังหน่อยเฮาสิตัดภาพไปใส่พวกตึงแฮเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งปลาในปลาอีหยังอันนี้ปลาขาวมันนี่พี่น้อง ปอดโธ่พี่น้อง มาเบิ่งดู ปลาเถอะ จักโลอันนี้ โอ้ย ปลาใหญ่ปลาใหญ่ เบิ่งพี่น้องปลาใหญ่ ปลาเถอะ พี่น้องนี่ในปลาใหญ่นี่ปลาใหญ่ไปลงน้องเลยพี่น้องนี่ วู้ถึงแหไปเด้ ฝนตกบ่ได้มาเบิ่งคัดหวานพี่น้อง วู เดี๋ยว สิไปเบิ่งต้นน้อยๆมันอีกพี่น้องเอ้ยต้นน้อยก็มี ไปหาเบิ่งปลาน้อยอีกพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาน้อยก็มีหลายนี่พี่น้อง ต้นน้อยๆนี่เป็นปลานิ่นปลายังหลายพี่น้อง ส่วนต้นนั้นมันใหญ่อีหลีตัวนั้นพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งพี่น้องนี่ อันนี้พวกนี้จำนวนน้อยตัวนี้ จำนวนปลาน้อยอันนี้พี่น้องเอ้ย อู้หลายพี่น้อง ผล ถ้าหนาวบหนาวเลยพี่น้องได้ปลาใหญ่เลยบหนาว เอาขึ้นแต่น้องแล้วนี่
ปลาของ
ปลาของปลาของ ปลาไปใส่สุดว่ายน้ำก็มี ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ปลาปลาหมอ
<laughs>
ปลาหรือยังบ่
ปลาปลาปลาใหญ่พี่น้องปลาจากโลนี่เนาะ
ทอดแล้วฮะ
ปลาขาวมันต้นมันแลนออกแต่แหพี่แล้วนี่บ่จัก เจ็ดแปดโลไปแล้วนี่พี่น้อง
เดาเอา
แปดโลใช่ปะ อุ้ยก็คิดว่าโอ้คนไหนปลาใหญ่ปลาในวะวะ ถึงแหมานเนาะ
เออให้มันให้ของ
เนี่ย นี่นายพรานตัวนี้ป่าปลาใหญ่พี่น้องนี่
เออนี่ละ
แหแหแหป่าปลาใหญ่เออ
จุงเลย
ไม่ได้หมนกี่ตมวะ
บ่
เออมันแรงกันเทิง
โอ้โหดูตัวกลางเงี้ยตั้งเงี้ยตั้งเลย
เออ
ว่าถ้ามันดิ้นเนี่ย
ฮุบเขาฮุบเขาอ่ะ
เออ
ถ้ามันดิ้นบ่อยู่นี่เนาะ
พอสิไปฮุบ
โอ้ย
สิไปฮุบไปถือก็ต้องปลาหมูฮุบเลย ว่าสิฮุบ
ถ้ามันดิ้นกันค่ะกับว่าอยู่แล้วนี่ขาดแล้วนี่
เออ
โอ้บ่เคยเห็นปลาใหญ่นะ คิดว่าปลาใหญ่มันอย่ามาอาปากงามงามคิดว่ามันดิ้นขึ้นมาแต่พี่ได้หรอก็ได้มาเสือกผูกอยู่เออ
มันบื้นบ่ มันบื้นขึ้น
เออหมานพี่น้องหมาน
น้ำเพิ่มหลายเติบเนาะ
โอ้ลายแล้ว
กูเล่นนี่
ไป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 
ฮะ โอ้ขึ้นแล้วผู้สองตัวผู้ ผู้อยู่ไกลๆพี่น้องปลาสองตัวพวกเขาขึ้นเลยในแห่ยังกันยังดิ้นดงๆนั่นน่ะ
ถูกปะ
สิกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยได้ปลาหลายได้ไม่แต่บ่หลายแต่มันใหญ่
เอาผู้เปียกกันเอาเอาปลาเนี่ยผู้
หอยก็มี
เออหอยก็หอยง่ายเออหอยใหญ่
หอยใหญ่เนี่ยทงใส่ทงนั่นน่ะแหปลาน่ะเก็บปลาก่อนกลับบ้านพี่น้องเอ้ย
แรงไปต่อได้นี่
ตัวแรกกันนี่
<laughs> ตัวแรกตัวนั้น
เออ
ไปกูหนึ่งนะ
เฮ้ย
ไปนะ อ่ะแล้วพี่ถึงอยู่แล้ว โอ้นะ
กำลังเกียม เก็บเครื่องเก็บของกลับบ้านพ้นกระเซ้าแล้ว
เรื่องอื่นมาแล้ว
ไปเยี่ยงเอื้องอีกมาแรงนี่ น้ำก็ซื้อขึ้นน้ำคลองอะไรเนาะ บ่มาถ่ายรูปนะกันว่าทางหน้า จักอีหยังใหญ่พี่น้องนี่ <laughs>
โอ้ แขนแขน โพสได้
หิวเจ้านั่นหางทุยดินไปเลย
อยากให้มาพ่อตอนนั้น
ว่าตอนถึกนะ
อือ โอ้มันคือ
สิพ่อจังได้ขึ้นไปหอดเทียงว่าพ้นแห้งอีหลี
เสื้อจะรุดมือ
โอ้หิวปลากับบ่จากได้เลยพี่น้องมันหนัก
อ่าเนี่ยคนนี้เบาเข้า
ฝนมาหนาวเนาะทีมงานเอา
โอ้ได้ปลาใหญ่ก็ทำมา
เพิ่นอาบน้ำให้ปลาใหญ่อีกก่อน
ปลายังสดเลยเนาะเงือบแดงเนี่ย
ยังสดๆเลยแล้วนี่ สุดใหญ่เลยบ่เคยได้ปลาใหญ่อยู่เนาะ
อยากเพิ่งดูพี่วะ
ฮอดบ้านเลยพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนแล้วฝนตกยังบ่เศร้าอยู่ มาฮอดเฮือนแล้วฝนก็บ่เศร้า ฮะ
แล้วปลาในหนองเหรอ
โอ้ปลานี่น้องนะนี่มันสิมาซื้อเอาได้ไหน
ซื้อเอาโง่มันจะมีเงินซื้อเนาะ
บ่ได้มีเงินซื้อได้
ได้ครับ
เรามันตุดใส่มือไหน
เราเก็ตปลาออกกับบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
เรามันตุดใส่มือไหน
เราเก็ตปลาออกกับบ่เป็นนี่ผมโน่นนี่ ปลาใหญ่โพด ถ้าเก็ตออกกันแล้วก็สิคั่วพี่น้อง
เป็นใครนะเฮ้ย
สันปลาใหญ่พี่น้องเอ้ยเคยเห็นปลาใหญ่บ่เคยได้ปลาใหญ่โอ้สั่นสั่นหนาวบ่แม่น โทรศัพท์บ่ได้สั่นดอก สั่นหนาวเองนี่ ไปตึกแหพอแต่เกิดพี่น้องเอ้ย
ฮะ เยี่ยมเลย
แข่งผลมันหนาว ปาดปลาก็บ่อยากถือพี่น้องเอ้ย ขางัวขาควายก็เอาสันให้ยะพอยังคู่อันนี้สันปลานี่บ่ได้ให้ยะพอเด้อสันพ่อบ้านบ่มีเด้อนี่
อะไรกันแล้วแล้วไม่ได้กินยังแหละ
เออสันปลานี่บ่ได้ให้พ่อบ้านถ้าสันงัวจังให้พ่อบ้าน โอ้มันหนาวสั่นพี่น้อง
พอได้ประคอซัมบี้แข่งสามตัว ไปไปเจ้านะ
สันที่สองตัวนี้พี่น้องสันที่สองนี่ โอ้ยสันละจังมันจักโลได้สันหนึ่งสันหนึ่ง
ไอ้เนาะมันบ่มีก้างหลายเนาะ
กุ้งปลาพี่น้องเอ้ย
เอาเอานึกว่าโค้งปลา
ซัมมาซัมของมาได้นี่นะ กระเพาะปลา <laughs> พุ่งมันพี่น้องพุ่งปลาโอ้หนาวสั่นขนาดเลยนี่
รู้สึกขับเลยพุ่งปลาน่ะ
เออก็สิกะ ปันพูดปันพูดปลาใหญ่พี่น้อง สี่ทงสี่พูด พูดละ ห้าร้อยบาท ซ้ำพูดนั่นสิ้นห้าร้อยนี่พี่น้อง อันนี้พูดปลาเนี่ยซ้ำพูดสิ้น สิ้นงัวห้าร้อย ปลาถู เครื่องในอ่ะนะ
เออ
ผู้สั่น
ดูนี่เด้
อันนี้ลูกล้านมันอันนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ยมีแต่ผู้สั่นสั่นหนาว
ได้แม่ดิ
<laughs> แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
เรียกจับยัดใส่ยัดใส่แล้ว
โอเคพี่น้อง จะได้ล่าสำเนียงพี่น้องเอ้ยแบ่งปลาแล้วล่ะพี่น้อง พอกันคลิปหน้าพี่น้องพอกันคลิปหน้า
ปลาดิ